5 ราศีดวงพารวยยืนหนึ่งเรื่องความเฮง 5 ราศีที่ยืนหนึ่งเรื่องความเฮงแบบไม่ต้องพึ่งใคร ช่วงนี้การเงินปังแบบไม่มีแผ่ว ทั้งเงินเข้าโชคลาภไหลมาเทมา 5 ราศีดวงพารวยรวยพาเฮงดวงชะตากำลังเรียงตัวสวยๆ เหมือนจังหวะจักรวาลกำลังโอบอุ้ม 5 ราศีนี้ ให้ยืนหนึ่งเรื่องความเฮงแบบไม่ต้องพึ่งใคร ช่วงนี้การเงินปังแบบไม่มีแผ่ว ทั้งเงินเข้าโชคลาภไหลมา งานดีมีคนเสนอตัวเข้ามาให้ไม่ขาด ทำอะไรก็ได้กำไร เงินหมุนคล่องกว่าเดิมหลายเท่า ที่เคยติดขัดหรือรู้สึกว่าทำมากได้น้อยกำลังจะเปลี่ยนเป็นทำอะไรก็ได้เงินง่ายกว่าที่คิด โอกาสใหม่ๆทางการงานจะนำพาความมั่งคั่งมาหา แบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมธุรกิจหรือโปรเจกต์เฉพาะกิจล้วนมีเกณฑ์พารวย เผลอๆมีดวงจับเงินก้อนได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชค หรือมีผู้ใหญ่ยื่นโอกาสทองมาให้ถึงมือ ความเหนื่อยก่อนหน้านี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้จริง คนที่มีแผนลงทุนหรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก ที่จะต่อยอดและขยายฐานราก และขยายฐานรายได้ให้พุ่งกระฉูด นอกจากนี้ดวงความเฮงยังส่งเสริมในเรื่องโชคลาภแบบสายฟ้าแลบ ใครคิดเลขเก่งสังหรณ์แม่น มีเซนส์ให้ลองเชื่อใจตัวเองดู เพราะอาจจะนำพาไปสู่เงินก้อนแบบทำเอายิ้มแก้มแตก มีโอกาสรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว แถมยังมีคนรอบข้างคอยสนับสนุนและส่งแรงบวกให้แบบจัดเต็ม 5 ราศีได้แก่ 1 ชาวราศีพฤษภ 2 ชาวราศีมิถุน 3 ชาวราศีกันย์ 4 ชาวราศีตุล และ 5 ชาวราศีมังกรค่ะ